คอกสุดท้าย มีคอกเนี่ย เฮ้ยตายตาย กูหลายเดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้เดือนเดียวนึง ไปลูกชุดนี้แม่มันหาสิบหกสิบตัว น้องน้อง นั่นถึงแม่กินหอก คอกนี้ลูกหลาย เนี่ย เออเนี่ย แม่ลูกขาว เจะคิดตัวมุนเปื่อ พี่หวันแล้วกูยังเงี้ยแตกหมดเลย หมูนะ ก็สิเย็นดีเลยว่ะ แม่งอ้วนอยู่แล้วตัวนี้ เอ้ยซื้อมาเพิ่มหลายตัวเลย มาจากไหนส่งหลายๆเถอะขอบขอบเลย เออเออเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ผมเกี่ยวกัน ค่าค่าเขาใจดีให้ตังค์สมรส อู้กำลังออกอีแม่นี่มันออกตัวมือนี่ดิแม่ อีแม่นี่เขาจะออกกันวะนี่ นี่ตัวนี้ ดำๆเลยนี่ อยากเลี้ยวกับบ่หูเนาะ ออกจากตัวแล้วดูนี่แม่นเหยียบดูมันตายเลย สี่หาตัวเลย
ตายรู้หรือว่าแม่ออกตัวหน่อยๆ
ตัวส่งกับมัน
เอาน้ำให้มันกินดูสุกขอบสุกขอบ
เหี้ยแตกไปแล้วห่อนเลยวะ โอ้ไปถือแดดได้เทีย สบายหมด หกสอง คนก็หิวน้ำเหมือนกันเงี้ยหนูอุ่นตุปู จะหยานไหม บอดจะเสกก็เป็นบอดอ่ะ จำไม่ได้ อ๋อทำนี่แหละ ที่เพิ่งยังก็บอกอีกมีตะลูกหมูเรียนออกมาเชี่ยวอ่ะ เฮ้ยเกิดกระเสือต้มแม่งไก่นี่
เจ็บกินกูต้องมาอัน